สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชม นักสะสม คนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องสมาคมชาแนล คลิปนี้ก็เป็นคลิป EP 10 ช่องสมาคมชาแนลก็นำเหรียญชนิด 1 บาทรุ่นเก่าพระเศียรเล็กของรัชกาลที่ 9 เป็นเหรียญที่ไม่ปกติ ไม่ธรรมดา เป็นเหรียญแปลก ปีพ.ศ. 2549 มาให้ FC ท่านผู้ชมนักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญได้ติดตามรับชมกัน ก่อนอื่นก็บอกก่อนนะครับว่าเหรียญ 3 เหรียญนี้ ไม่ใช่เหรียญที่มีความนิยม ไม่ใช่เหรียญที่มีราคา แต่เป็นเหรียญแปลกนะครับ ช่องสมาคมชาแนลก็นำความแปลกของเหรียญ 3 เหรียญนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ดู ท่านผู้ชมดูแล้ว ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นก่อนใคร แล้วก็ท่านผู้ชมก็จะได้ดูว่าเหรียญนี้คุณค่าของมัน คุณสมบัติของเหรียญชนิด 1 บาท 3 เหรียญนี้ จะเป็นที่ถูกใจของท่านผู้ชมในเรื่องของความแปลกหรือไม่นะครับ ก็ไม่แน่สักวันในวันข้างหน้านะครับ สักวันหนึ่งในวันข้างหน้า อาจจะมีนักสะสมในวงการเหรียญเขามีความนิยมก็ได้นะครับ สามเหรียญนี้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับ ปัจจุบันนะครับ มีช่องช่องหนึ่งประกาศรับซื้ออยู่นะครับ เขารับซื้อมานานแล้ว แต่ไม่เป็นที่โด่งดังนะครับ FC ก็อาจจะยังไม่ชอบในการหาหรือว่าหายาก FC ก็ยังไม่พบเจอเท่านั้นเอง อีกอย่างนะครับ FC ทั่วไปนะครับ ก็อาจจะยังไม่รู้ ยังไม่ได้ติดตามในคลิปของช่องที่เขาประกาศรับซื้อก็เป็นไปได้นะครับ หรือติดตามแล้ว เหรียญนี้บอกก่อนเลยว่าเป็นเหรียญที่หายากจริงๆนะครับ แต่ช่องที่เขารับซื้อเขาบอกว่าหาไม่ยาก เขาก็เลยไม่ได้ซื้อแพง ราคายังไม่แพงนะครับ แต่ส่วนของผมช่องสมาคมชาแนลนี่ นะครับก็ ผ่านประสบการณ์จากการรับชมจากการติดตาม หลายๆช่องที่เขาประกาศรับซื้อ ก็ แลกเหรียญมาคัด นะครับมาคัดดูก็พบเจอ แบบนี้ นะครับ ก็พบเจอ ก็เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ ใน ช่วงของ 4-5 ปีที่ผ่านมานะครับ ก็เคยขายไป 10 เหรียญ นะครับ ขายไปให้กับช่องที่เขาประกาศรับซื้อนี่แหละ3 เหรียญนี้ก็มาเก็บใหม่ นะครับก็ คลิปนี้ก็มา นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดู แล้วก็ได้ฟัง ดู ก็คือเหรียญแปลก ฟังก็คือเหรียญแปลก3 เหรียญนี้ มีช่องประกาศรับซื้อ ก็ไปชมนะครับ เหรียญแรก เหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็ก ของรัชกาลที่9เนี่ยจะสวย นะครับจะสวยมาก ผ่านการใช้ก็ยังสวยอยู่ นะครับ ดูยังไงก็สวยนะครับ ก็ไปดูเลยนะครับ ปีพ.ศ. 2549 เป็นลักษณะไหน นะครับ ก็มาดูนะครับ ปีพ.ศ. 2549 นะครับเหรียญนี้ ที่ว่า ไม่ธรรมดาที่ว่าแปลกก็คือ ตัวหนังสือคำว่าประเทศไทย จะเป็นตัวหนังสือแตก นะครับแล้วก็คำว่าพ.ศ.กับตัวเลขพ.ศ.ก็จะแตก จน เกือบจะดูไม่ออกนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ที่มีช่องช่องหนึ่งประกาศรับซื้ออยู่นะครับ เนี่ยนะครับเหรียญแรกนะครับ ก็มาดูเหรียญที่สอง นะครับเหรียญที่สองก็เหมือนกัน นะครับตัวหนังสือคำว่าประเทศไทย และพ.ศ.ตัวเลขพ.ศ.นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแตก เหรียญนี้แตกไม่เท่าไหร่นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับลืมบอกท่านผู้ชมไปคำว่า1 บาท สระอามีเนื้อเกิน นะครับ ตรงหางสระอามีเนื้อเกินนะครับ นี่เหรียญที่สองเหรียญแรกก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยตรงหางสระอา มีเนื้อเกิน นะครับ แบบนี้นะครับที่เขารับซื้อ ก็มาดูเหรียญที่3นะครับเหรียญที่3เหรียญนี้จะชัดเจนหน่อย นะครับ เหรียญที่3นะครับปีพ.ศ. 2549 ชัดเจนที่ว่าก็คือความแตกของตัวหนังสือและตัวเลขนะครับ เหรียญนี้ จะชัดเจนแตกชัดเจน ชัดเจนเป็นอย่างมาก นะครับ คำว่าประเทศไทยพ.ศ.เลขพ.ศ.แล้วก็คำว่า1 บาทสระอา ตรงหางสระอามีเนื้อเกินนะครับ ปัจจุบันนะครับช่องที่เขาประกาศรับซื้อเขาก็ยังรับซื้ออยู่นะครับเขาก็ยังรับซื้ออยู่นะครับช่องเรามี3เหรียญนี่ก็ไม่พอ ไม่คุ้มค่าส่งนะครับยังไม่พอที่จะส่งไป ขายนะครับก็หาไปเรื่อยๆรวบรวมไว้ประมาณ10เหรียญ20เหรียญประมาณนั้นนะครับ ถึงจะคุ้มค่าส่ง ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชม FC นักสะสมคนรุ่นใหม่คนชอบเหรียญไปเพียงเท่านี้ เอาไว้คลิปต่อไป EP ต่อไป พบกันใหม่ EP 11 สวัสดีครับ